สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะไพ่ใบแรกค่ะสี่ไม้แปดไม้ค่ะ King of Cup The Star ค่ะ อ่า ตามมาด้วยเก้าดาบ King of Wands ค่ะ King of Pentacles อ่า สิบไม้นะคะ แปดถ้วย และ The Fool ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเอ่อชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะ ก็บอกเลยว่าในการเริ่มต้นความสัมพันธ์คุณรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ ที่มีเขาคนนี้เข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลาที่ตัวคุณเองต้องการใครสักคนนึงเข้ามาแบบทำให้ใจกระชุ่มกระชวย ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาเหมือนกับคุยกันมาสักพัก คุยกันมาสักระยะหนึ่ง หรือในหลายๆคนค่ะ เป็นการติดต่อทางโซเชียลเนาะ เป็นรักออนไลน์ค่ะ เหมือนกับว่าปิ๊งกันพบกันด้วย ด้วยความบังเอิญ เหมือนปัดไปเลื่อนไปเจอกัน แล้วก็ถูกชะตากันคุยกันค่ะ เป็นไปได้สูงเช่นกันนะว่าจะเป็นรักทางโซเชียล แล้วก็ในตรงนี้ใจคุณอะรู้สึกผูกพันกับเขามาก ตัวชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ มีใจให้กับเขาไปแล้วเนาะในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ The Star ขึ้นมา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่เหมือนกับได้คุยแล้วได้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ หลงเสน่ห์เขาค่ะ ในตรงนี้เนาะ เขามีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามสูงด้วยค่ะ อืม เก้าดาบขึ้นมา ตัวคุณเองก็เครียดกดดันเนาะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่เป็นไปดังที่คิด กลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณเหมือนดังที่คุณชอบเขา กลัวว่าเขาจะไม่ได้จริงจังเหมือนอย่างที่คุณจริงจังกับเขา ในตรงนี้ค่ะ มันด้วยพลังงานของไพ่แล้วตัวคุณเองจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ คุณคบเขาแบบจริงจัง คุณไม่ได้อยากคุยแบบเล่นๆ ไม่ได้คุยคั่นเวลา ไม่ได้คุยแก้เหงาแก้เซ็งค่ะ เหมือนกับเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณตัดสินใจที่จะไปต่อที่จะโฟกัสแต่เขาคนนี้ ชาวธาตุน้ำค่ะ เลือกคุยกับเขาเพียงคนเดียวเนาะ ตอนนี้ค่ะ คุณทุ่มเทใจให้กับเขาไปแล้วเนาะ อืม ความเครียดความกดดันก็มาจากเรื่องของความกังวลใจอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังมีแฟนคลับอยู่ ยังมีคนมาคอมเมนต์ ยังมีคนมาตามดิวตามส่องอยู่อะค่ะ ในตรงนี้ทำให้ชาวธาตุน้ำไม่สบายใจนะ หรือเขาอาจจะยังมีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์อยู่อะค่ะ ทำให้ชาวธาตุน้ำเกิดความหวาดระแวง เกิดความรู้สึกน้อยน้อยใจนะ ในตรงนี้ก็กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจค่ะ กลัวซ้ำกับรอยเดิม กลัวซ้ำกับในอดีตที่เคยผิดหวังอกหักมานะ สำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ ยังไงแล้วคาดหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะสมหวังสามารถเปิดตัวคบกันอย่างเป็นแฟนได้เลยเนาะ ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่า The Fool ขึ้นมามันเหมือนกับว่า เขายังหวงแหนความโสดอยู่ เขายังไม่ได้ฟันธงเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณเองชัดเจนกับเขาแต่เขาอะ ยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้มีเอ่อการตอบรับกลับมาว่าเขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหนหรือว่าเขาจะเลือกคบคุณแบบจริงจังไหมในตรงนี้ยังรออยู่ค่ะรอการตอบกลับจากเขารอ feedback จากเขาเนาะอืมในหลายๆคนค่ะถึงกับเก็บมาเครียดเก็บมาคิดนะชาวธาตุน้ำเหมือนเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้วในตรงนี้ก็เหมือนกับว่า กลัวกังวลใจวิตกกังวล กลัวว่าเขาจะแอบมีใจให้กับคนอื่นมากกว่าตัวเองกลัวว่าเขาจะเลือกคนอื่นในตรงนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองพอสมควรค่ะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดอะไรอยู่เอ่ย ไพ่ใบแรกค่ะสามถ้วย อืมเขาก็ถูกใจคุณเหมือนกันนะ เก้าไม้ หกดาบ The Chariot เออเหมือนเขาก็กลัวจะผิดหวังกลัวจะเสียใจกลัวจะไปซ้ำรอยเดิมรอยอดีตของเขาเหมือนกันค่ะเขาก็เป็นคนที่มีบาดแผลในใจมาเนาะในตรงนี้เหมือนกับเขาจะเปิดใจคบใครคนใหม่ก็เหมือนกับกลัวเหมือนกันกลัวจะผิดหวังกลัวจะเสียใจเหมือนกันค่ะแต่ถามว่าชาวชาวท่าน้ำถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขาไหมถูกสเปคตรงไทยค่ะและในตรงนี้นะคะด้วยพลังงานขึ้นมาเหมือนกับเขาก็อาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนแล้วเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาที่เขาก็ตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันว่าจะโฟกัสที่ใครอะค่ะ สองไม้ The High Priestess อืมเขาก็เป็นคน perfect คนหนึ่งนะคนคนนี้นะคะ Strength เขารู้สึกดีนะที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจอะค่ะคุณเป็น safe zone ของเขาเหมือนเขาปรึกษาคุณได้ทุกๆเรื่องนะในตรงนี้ค่ะ The Sun นะคะ แปดเหรียญค่ะ และ อ่าเจ็ดไม้นะคะโอเคค่ะความสัมพันธ์ณตอนนี้ก็บอกเลยว่าพลังงานของเขาณตอนนี้เวลานี้เขาให้โอกาสกับตัวเองเนาะยังเป็นช่วงเวลาที่เขายังไม่ได้โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งอย่างจริงจังแต่เหมือนในใจของเขาตอนนี้มีสองคนมีตัวเลือกมีแบบคนที่ยังเข้ามาให้เขาเลือกอยู่แล้วเขายังอยากเลือกอยู่เขายังอยากให้โอกาสตัวเองอยู่อะค่ะ เหมือนในตอนนี้ถามว่าชาวธาตุน้ำถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขาไหมถูกสเปคตรงไทยแต่ใครที่เขาคุยมาก่อนหน้านี้หรือคนที่อาจจะดิวมาพร้อมๆกันก็ได้ เขายังสับสนอยู่ค่ะเขายังไม่มั่นใจตัวเองนะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเอ่อ ชอบชาวชาติธาตุน้ำอย่างจริงจังไหมหรือว่าชอบแบบสามารถที่จะเรียฟันธงได้เลยไหมว่าชาวธาตุน้ำนี่แหละจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแต่ณตอนนี้เวลานี้มันมีตัวเลือกเข้ามามีคนอื่นๆเข้ามาทำให้เขายังสับสนอยู่ยังคิดอยู่ยังแบบตัดสินใจอยู่อะค่ะแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับชาวธาตุน้ำไหมรู้สึกดีนะเพียงแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะโฟกัสแบบจริงจังกับใครนะณตอนนี้เวลานี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่อยากที่จะศึกษาดูใจอยากที่จะเรียนรู้ก่อนว่านิสัยไปกันได้ไหมทัศนคติมุมมองไปกันได้ไหมแต่เขารู้สึกดีนะเวลาที่เขาคุยกับชาวธาตุน้ำอะค่ะ เนี่ยพลังงานของเจ็ดไม้ยังขึ้นมาปิดท้ายนะมันยังมีช่วงเวลาที่เหมือนกับมีคนอื่นๆเข้ามาเยอะเขาเป็นคนมีเสน่ห์อาจจะมีคนมารุมล้อมเขาเยอะแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเลือกยากแล้วก็ตัดสินใจยากเพราะว่าถ้าโฟกัสแล้วก็อาจจะไม่เปลี่ยนใจแล้วต้องไปต่อความสัมพันธ์แน่ๆนะตอนนี้เวลาเนี้ยเขายังให้โอกาสตัวเองอยู่ค่ะว่าจะโฟกัสที่ใครหรือว่าจะตัดสินใจเลือกใครที่จะจริงจังชัดเจนนะคะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย The Fool ค่ะ สี่ไม้ Nine of Swords Nine of Cups King of Pentacles ค่ะ King of Wands เจ็ดดาบอ่ะก็ยังได้คุยกันแบบเรื่อยๆเนาะ หกไม้ เหมือนกับว่า คุณเองไม่ไม่อาจที่จะตัดสินใจฟันธงได้เลยว่าจะจริงจังขนาดไหนเพราะว่าตัวเขาเองเหมือนว่าฝั่งเขาค่ะรอฝั่งเขาที่จะชัดเจนเนาะณตรงนี้ยังเป็นอะไรที่ยังคุยกันไปเรื่อยๆนะคุยแบบว่า หาข้อเขาเรียกอะไรมันเหมือนว่าหาข้อดีข้อเสียของกันและกันแล้วก็หาว่าจะยอมรับกันได้ไหมในตรงเนี้ยตัวชาวธาตุน้ำเองอะโอเคแล้วล่ะติดอยู่ที่เขาเนี่ยแหละค่ะยังคุยกันได้แบบเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามัน ยังไม่มั่นใจอ่ะยังเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะโฟกัสแบบจะคบกันแบบจริงจังหรือว่าเปิดตัวในสถานะแฟนนะ อืมหกไม้นะคะ Judgment และสิบถ้วยค่ะในตรงนี้ค่ะชาวธาตุน้ำมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนอะหรือมีคนเข้ามาขายขนมจีบมีคนเข้ามาอยากคบอยากดิวอยากคุยค่ะก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมันเหมือนกับว่า อาจจะตัดสินใจที่จะคุยอาจจะตัดสินใจที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่ามีพลังงานของ Judgment ขึ้นมาสิบถ้วยขึ้นมาเหมือนคนคนนี้ก็ถูกสเปคตรงไทยเหมือนกันหรือว่า เขาอาจจะเข้ามาตื้อเข้ามาคุยแล้วชาวธาตุน้ำก็อาจจะคุยกับเขาโดยที่ว่าอาจจะคุยไปก่อนหรือว่าอาจจะลองคุยดูอย่างเงี้ยค่ะมันมีพลังงานขึ้นมาเนาะในตรงนี้ค่ะด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะที่อยู่ในสถานะคนคุยนะก็บอกว่ายังไงแล้วมันยังไม่ถึงขั้นฟันธงยังไม่ถึงขั้นเปิดตัวกับคนคุยอะค่ะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขานะแต่คุณกับเขาก็ยังได้คุยได้ดิวกันแบบยาวๆเนาะในตรงนี้มันเหมือนกับว่าก็เป็นการที่จะ เอ่อเรียนรู้ดูใจกันไปด้วยแล้วพลังงานในตรงนี้ค่ะมันเหมือนความมีเสน่ห์ของเขาด้วยแหละมันก็เลยทำให้มีตัวเลือกเยอะทำให้เลือกเขาเรียกอะไรยังมีเวลาเลือกอยู่อ่ะเขาก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอยู่อะค่ะมันก็เลยยังไม่ได้ฟันธงเนาะแต่ถามว่ายังคุยกันได้ไหมคุยกันได้สานความสัมพันธ์กันได้ก็ถือว่าในตรงเนี้ยเจ็ดดาบเข้ามาก็คือเหมือนกับว่าคุยกันได้เอ่อราบรื่นขึ้นมันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่แค่ยังไม่โฟกัสแค่ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้เปิดใจยังไม่ได้เลือกที่จะคบกันแบบเป็นแฟนเนาะก็ยังอยู่ในสถานะคนคุยอยู่ค่ะในตรงนี้แล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามามีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาอยากคบอยากดิวอยากคุยค่ะในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างต้องให้โอกาสตัวเองนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำและคนคุยนะโอเคค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในสถานะคนคุยเนาะก็ขอให้ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ถ้าเขาเป็นคนที่ถูกใจขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ